สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักเฮิงนางอ่อนนะคะ ในวันนี้ค่ะ มาอยู่ที่งานเทศกาลปอยออกหว่า ของพี่น้องชาวไทยใหญ่หรือว่าพี่น้องไตที่วัดเมืองหนองบ้านแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ในขณะนี้ค่ะฮักเฮิงนางอ่อนจะพาท่านไปชมบรรยากาศในการทำข้าวเหนียวแดงนะคะ ภาษาไทยใหญ่เรียกว่าข้าวยาคูหรือว่าข้าวหมี่ตูก็คือชื่อเดียวกันนะคะ เพื่อจะได้ต้อนรับพี่น้องที่มาร่วมงานเทศกาลปอยออกหว่าของค่ำคืนนี้ค่ะ ของวันนี้นะคะ จะพาท่านไปชมบรรยากาศต่างๆ ของขั้นตอนในการทำข้าวยาคูกันนะคะ ว่าเขาทำกันอย่างไรบ้าง ขั้นตอนในการทำข้าวยาคูจะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ
นามันหนำหมุนค่ะ เอ๊ะมากะปิ
มาเจ้า มาเอา
เอาคนได้เด็ดปืน
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวพอสุกแล้วนะคะ เราก็นำเอาข้าวเหนียวมาคนช่วยกันคนแบบนี้นะคะ คนละไม้คนละมือค่ะ นี่ก็คือ พี่น้องที่อยู่บ้านแม่สาวนะคะ อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่มาช่วยกันทำข้าวยาคูหรือว่าข้าวหมี่ตู ข้าวเหนียวแดง ก้อนเดียวกันหมดเลยนะคะ
อ่าเนี่ยแทงสู้นั่นเนาะสู้นั่นกันแล้วล่ะ
ชุดนี้เป็นชุดที่สองกระเจ้า
อ๋อสู้ที่สอง
อ่าชุดแรกผ่านพ้นไปแล้วนะคะ นี่เป็นชุดที่สอง เราจะมาชมการถ่ายทำของพี่น้องที่วัดเมืองหนองนะคะ พี่น้องชาวไทยใหญ่วัดเมืองหนองค่ะ ว่าขั้นตอนเขาทำอย่างไรบ้าง หลังจากที่คนข้าวเหนียวนะคะ ให้เข้ากันแล้ว อีกสักครู่หนึ่งเขาจะ
เธอปลาเนี่ย
นำอะไรมาผสม
มองไงมองเอียนน่ะ
ให้เป็นข้าวเหนียวแดง เราก็จะเห็นพร้อมๆกันนะคะ
น่ะยายของมัน
กลิ่นหอม
เนี่ยเอาขาลาดกันเออเนี่ย
กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากๆนะคะ
พอเขาขาลาดกันสีเหนียว อย่างพอละกะ อืม พอละ
เขาจะช่วยกันทำความสามัคคีมาเต็มเลยนะคะ มาเต็มร้อยเลยค่ะ มาส่งค่ะอ๋อ
มาค่ะ
<laughs>
ลงมาติดใจว่าไง
ก้นเขายาวเป็นเอาอีหังมาใส่แทงค่ะ
อ้อยเจ้า
อ๋อ อันน้ำอ้อย
เอากะทิใส่ละเอาน้ำอ้อยใส่
พอเสร็จแล้วนะคะ เขาจะนำไป ต้อนรับพี่น้องที่มาร่วมงานเทศกาลปอยออกหว่าของพี่น้องชาวไทยใหญ่หรือว่าพี่น้องไต ใน วันนี้นะคะ จะพาไปชมบรรยากาศ ของการทำข้าวเหนียวแดง มีพี่น้องประชาชน พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้าน เมืองหนองนะคะ หรือว่าบ้านแม่สาวแห่งนี้ มาร่วมกันทำข้าวเหนียวแดงนะคะ
กล้องอะไรย่างหมูกล้องนะฮะ
นี่คือขั้นตอนของการเคี่ยวน้ำกะทินะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำอ้อย กะทิ อาหารที่จะเลี้ยงต้อนรับพี่น้องที่มาร่วมงานปอยออกหว่าของวัดเมืองหนองค่ำคืนนี้นะคะ ของวันนี้ ไม่ใช่ว่าจะมีข้าวเหนียวแดงอย่างเดียว ก็จะมี ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำเขาน่าอร่อยมากมาก จะให้ชม ใกล้ๆนะคะ ในวันนี้ค่ะ จะทำหลายชุดเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่ชุดเดียว ทำหลายชุด หลายขั้นตอน ขั้นตอนต่างๆก็เรียนให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันแล้ว อันดับแรกเขาก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวพอข้าวเหนียวสุกแล้ว เขาก็นำไปคนในกระทะที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ คนให้เข้ากันแล้วก็ นำน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยที่เป็นแผ่น นำ นำน้ำอ้อยที่เป็นแผ่น นำมาคนให้เข้ากัน จนเป็นสีแดงน่าทานรวมกันถึง เอาน้ำกะทิ มาคนเข้าด้วยกัน มาคนเข้าด้วยกันอีกนะคะ นี่นะคะคือบรรยากาศของ งานปอยออกหว่าของพี่น้องชาวไทยใหญ่ ที่ อยู่บ้านแม่สาว อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ แต่เขาจัดขึ้นที่วัดเมืองหนอง วัดเมืองหนองนะคะ วัดเมืองหนอง อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ที่บ้านแม่สาวนี่เองนะคะ วันนี้เขามีเทศกาลงานออกหว่าหรือว่าปอยออกหว่านะคะ มาดูมาชม ในเทศกาลงานออกหว่าของพี่น้องชาวไทยใหญ่ได้ทุกปีค่ะ พอช่วงเทศกาล ออกหว่าก็จะอยู่ในช่วง
ฮัลโหล
ในช่วงเดือนนี้ค่ะ เดือนก็เรียกว่าเหมือนกับพี่น้องของทาง ของเหมือนกับพี่น้องทางภาคอีสานนะคะ นั่นก็คือสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด แต่พี่น้องชาวไทยใหญ่ก็อยู่ในช่วงเดือน เดือนสิบเอ็ดเหมือนกัน ปอยเหลินสิบเอ็ดนะคะ เราเข้าสู่ขั้นตอน นำน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยที่เป็นแผ่นเมื่อสักครู่นี้ น้ำอ้อยต้องไป ต้องไปคน ต้องไปทำให้มันเหลวๆ แล้วก็นำมาผสมกับข้าวเหนียวก่อนนะคะ พอไป นำน้ำอ้อยไปต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาผสมกับข้าวเหนียวแดง และข้าวเหนียว หลังจากนั้นก็จะเป็นข้าวเหนียวแดงอย่างที่เราเห็นในขณะนี้ค่ะ ขอทักทายเป็นภาษาไทยใหญ่นะคะ เหม่อซุงค่ะอ๋อ มุกซุงพี่น้องใต้เฮาเขากูก็กูกนกูติกูแหลนค่ะ เมื่อในฮักเฮิงนางอ่อนมาอยู่ตี กยอง มาอยู่ตีกยอง เมืองหนอง วานแม่สาว เวียงแม่อายเมืองเกียงใหม่
จะเจมกันแล้วมอง
ตามเมื่อในค่ะเปิ้นมีปอยออกหว่า เรียกว่าปอยต้นเต็นของพี่น้องไต มีกูปีกูปีก้อยกาเมื่อในฮักนางอ่อนฮักเฮิงนางอ่อน พาพี่น้องเขามาตวยลองตังเฮ็ดข้าวยาคูย้อนที่ว่าสิเอากว่าเล่งพี่น้องตีมาปอยออกว่าตีเกียงเมืองหนองวันแม่สาว เว้งแม่อาย เมืองเก่งใหม่ เมืองเก่งใหม่ตาปีตะเหลียวในเปิ้นจัดปองขึ้นมากูปีกูปีค่ะปอยต้นเต็นของพี่น้องใต้วันแม่สาวค่ะอ๋อเสืองาจอมค่ะเสืองาขาวจอม อย่าลืมค่ะ พี่น้องไตกูก็กูคนตีอยู่ต่างเมืองไทยและก็พี่น้องเมืองนอก ทุ่งจามของพี่น้องใต้เฮาในค่ะพี่น้องเขา ที่เป็นจั่งไหน เจนกูหมอนในหมอนเหย้าค่ะ นั่นก็เฮ็ดข้าวยาคูข้าวยาคูในเฮาแต่เฮ็ดเล้งกันตาปอย ปอยออกว่าปอยปีใหม่ และก็ปอยเดือนสิบสองปอยหั้งก็เหย้าค่ะที่มีปอยเปิ้นสิมีข้าวยาคูมาเล้งปันพี่น้องไตเขาได้กินกันค่ะ นี่คือความสามัคคีของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะ หรือว่าพี่น้องไทยที่บ้านแม่สาว แต่เขาจัดงานที่วัดเมืองหนองก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ที่ได้เอ่อถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเมื่อสักครู่นี้ นั่นก็คือวัดเมืองหนองนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่คือความสามัคคีของพี่น้องบ้านแม่สาวเมืองหนอง มาช่วยกันทำข้าวข้าวเหนียวแดง พี่น้องชาวไทยใหญ่เรียกว่าข้าวข้าวยาคูนะคะข้าวยาคูและว่าข้าวหมี่ตู ก็คือข้าวเหนียวแดงก็คืออันเดียวกันหมดเลยนะคะ บรรยากาศของงานออกหว่าพี่น้องชาวไทยใหญ่ในช่วงตอนกลางวันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พากันมาช่วยกันนะคะในการทำข้าวเหนียวแดง พี่น้องทางภาษากลางของไทยเรานะคะ ก็จะเรียกว่าข้าวเหนียวแดงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ถาด ตักใส่ถาดค่ะ พอเหนียวได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาถาดมารอง ในถาดนี้ก็จะมีงาขาวนะคะ
ป้ามและซื้อสุโข
ตักมาใส่ถาด แล้วก็ไปทำให้เขาเรียบๆสวยๆนะคะ
มันเหมือนฮือนา แม่กันไหนก็พออยู่
พอเขาเซตตัวแล้ว
วางปืนเลย
ก็สามารถนำมาทานได้ค่ะ
หาปืนไม่รู้เนี่ย
ในวันนี้นะคะ
ว่าไหนถึงโอเค เอา
ข้าวเหนียวแดงก็จะ เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชน เพราะว่า
เอาวางตัวตรงยางทุกตรงยางเลย
ในค่ำคืนนี้ค่ะเขาจะมีการ
ก็ทงยางทุกตรงยางเลย
ต้อนรับ
ตั้งนั่นเออไม่อยู่เหรอ
ต้อนรับคณะศรัทธาจากหัววัดต่างๆ แขกบ้านแขกเมืองนะคะ ที่มาร่วมงาน
ยังไงอ่ะ
ปอยออกหว่าของพี่น้องไทยใหญ่ และว่าพี่น้องไต ที่วัดเมืองหนองแห่งนี้ค่ะ น่าทานนะคะ หอมมากค่ะ
ป่านายโมเลยเนี่ยเขาใครกินก็กินนะ อยากกินก็กินเออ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 เจ้าอะไรเออ
แม่บ้านที่ช่วยกันทำในวันนี้ค่ะ
ในในมอในก็พอละ
พ่อบ้าน ก็หนุ่มสาวที่มาช่วยกันทำในวันนี้ มาช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ น่าชื่นใจนะคะ น่าชื่นใจมากๆค่ะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีหม้อต่อไปค่ะ
เออเมียหรอ เออเมียเมียมาเลย
ขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่คือน้ำอ้อยค่ะ น้ำอ้อยนะคะ เราจะไปชมกัน ในขั้นตอนต่อไปนะคะ
หวานเข้ามาต้นมา
น่าสนุกสนาน ไม่ใช่น่าสนุกสนาน สนุกสนานจริงๆค่ะ
ไล่เอาหวานเข้ามามาใส่ กะทิ แต่เออ อืม ยางยางนี่เปิดเลิกให้เราต้อง
อ๋อ มาถึง ตรงนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือ อ่า ขั้นตอนที่ให้เขาเซตตัวนะคะ เขาจะเกลี่ย ข้าวเหนียวแดงให้เรียบๆไปกับถาด นี่คือขั้นตอนของการทำข้าวเหนียวแดง ต้อนรับ
มานี่เลยพ่อนั้น อันนั้นหลุย
ต้อนรับคณะศรัทธาหัววัดต่างๆ ที่จะมาร่วมงานเทศกาลปอยออกวา หรือว่าปอยต้นเตียนของพี่น้องชาวไทยใหญ่ ที่วัดเมืองหนอง บ้านแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงเทศกาลปอยออกวาของ วันนี้ค่ะ เขาจะทำแบบนี้นะคะ จนเสร็จค่ะ ทำแบบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จในขั้นตอนการทำข้าวเหนียวแดงนะคะ ในช่วงนี้กำลัง นำขนมจีนน้ำเงี้ยว ไปเลี้ยง แล้วก็ ให้ไปไปเลี้ยงกันนะคะ ไปสู่การกิน ไปสู่การทาน
กะลำว่ะกะลำเลยเสาอยู่ กะลำเลยเสาเจ้ารู้นั่นเขาต้องเสานั่น
วันนี้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมการทำ
เอากะลำเสาให้ก่อนแม่
ข้าวเหนียวแดงก็จะได้ทาน
ต้นเสากะลำมาเสาแรก
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ
กะลำมีหลายต้นไหน กะลำมี
หม้อใหญ่ๆ น่าทานมากนะคะ
เจ้าก็เลยอ่ะ
ก็จะช่วยกันทำคนละไม้ละมือ ลูกซุ่มหนุ่มสาว หนุ่มให้ใจยิงแม่หอแม่เฮินปอหอปอเฮิน มาจอยกันนะมานำค่ะ ตาปอยออกว่าปีตะเหลียวได้เขา สนุกสนานกันจริงๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันค่ะพอถึงกลางคืนเขาจะมี กะเขาจะมีการ แห่ต้นเทียนนะคะแล้วก็ต้อนรับ คณะศรัทธาที่ได้มาร่วมงานปอยออกหว่าของพี่น้องชาวไทยใหญ่ ที่วัดเมืองหนองบ้านแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ค่อยมีเนี่ยฮะ
กันต้อง เรา เราจะไปชมข้าวเหนียวแดง ที่อยู่ในถาดรอการเซตเซตตัวของข้าวเหนียวแดงนะคะ นี่แหละค่ะจะให้ชมกันชัดๆ ให้ชมกันเต็มๆเลยนะคะว่า หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้น่าทานมากเลยทีเดียวค่ะ โรยด้วยงาขาว น่าทานมากเลยนะคะ คืนนี้เราจะมาทานร่วมกันค่ะ พี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ๆ บ้านแม่สาว หรือว่าจะอยู่ต่างอำเภอ หรือว่าต่างจังหวัด ในช่วงเทศกาลปอยออกหว่าก็จะได้มาเจอกันมาพบกัน มาพูดคุย แล้วมาร่วมทำบุญ แห่เทียนออกพรรษา มีต้นเทียน มีนก มีโต เยอะแยะเลยนะคะ ในขณะนี้ หลังจากที่ทำข้าวหยาคูนะคะ ขั้นตอนการทำข้าวหยาคูเสร็จแล้ว ก็จะมีการนำขนมจีนน้ำเงี้ยวมาเลี้ยงกันนะคะ เพื่อความสามัคคีกันค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามฮักเฮิงนางอ่อนด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะอ๋อ ปันเอ็นปันแห้งฮักเฮิงนางอ่อนมานำน้ำค่ะ ปันเอ็นปันแห้งกันมานำน้ำในช่องฮักเฮิงนางอ่อนค่ะอ๋อ <laughs> กินขนมเส้น กินขนมเส้นหวานๆอ๋อค่ะ หวานหวานจ้าเนาะ
หวานเจ้า
หวานจ้าค่ะพี่น้องเขาขนมเส้นน้ำเงี้ยวค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องฮักเฮิงนางอ่อนนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในช่วงพิธีงานบุญต่างๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะ โอ้เมื่อสักครู่นี้เต็มหม้อเลยนะคะ เต็มกระทะเลย มาถึงตอนนี้ มีท่านผู้ชมมาชมมามาช่วยกันตักไปทานนะคะ ติดตามรับชมกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ